แล้วก็มาพบกับ Scout Bobber นะคะ ด้วยสรีระส่วนสูงของแนนนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ค่ะ เดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะคะว่าท่านั่งการวางขาและก็แขนนะคะ ในท่านั่งช่วงขับขี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ อ่านะคะ นี่แนนลองนั่งลงมาแล้วนะคะ ในส่วนของแฮนด์ของ Bobber จะค่อนข้างกดลงต่ำนิดนึงนะคะ กว่า Scout Bobber ยี่สิบ นะคะ แฮนด์จะเตี้ยลงกว่าเดิมนิดนึงนะคะ การวางเท้านะคะเป็นแบบ forward ค่ะ ยกขานะคะได้สูงนิดนึงนะคะ หรือดันวางลงค่ะ ขาก็จะเหลือๆอยู่นะคะ คนขายาวหรือคนที่ส่วนสูงน้อยกว่านั้นก็สามารถที่จะขี่ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ แล้วก็เราดูระนาบแขนนะคะ ตัวเนี้ยอาจจะเทลงนิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็สรีระของแต่ละคนค่ะ แต่ถามว่าการ control รถนะคะ การเลี้ยวการเข้าโค้งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคันที่ขี่ง่ายนะคะ แล้วก็ control ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้ายังไงตรงนี้นะคะ ลองเปรียบเทียบดูนะคะว่า Scout Bobber ยี่สิบ นะคะ กับ Scout Bobber นะคะ แบบไหนที่ถูกใจคุณมากกว่ากันค่ะ